จะสั่นทำไมอ่ะเพื่อน
เพราะว่าอยากแดกเหล้า
โอ้
สวัสดีครับ คุณนิว
สวัสดีครับคุณเกม
สวัสดีครับคุณเด็กเอ้ยหนึ่ง
เฮ้ย โอ้โหคุณบอย
โอ้นี่เดี๋ยวคุณมาตัดเซ็นเซอร์รัวๆเลยอีดอีดอีด
นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่ นอนอยู่
วันนี้เรา deck profile ของอัศวินดูดม้าบลัสยอน CP02
เออ จริง
มาแล้ว
มือบางเลยโอ้
ก็ไม่อยากจะแพมเยอะแล้วเรามาดูรายๆเลยไหมคุณเกม
เอาเลยไร้สาระมาก
ก็เริ่มต้นด้วยบาสติออน
อืม
รุกฟอร์ดแล้วก็ตัวนี้ทำไมถึงไม่ใส่เบล
เบสไอ้เหี้ย เพราะว่าใบนี้มันฟอยไงเพื่อน
เทค มอนฟอยฮะ
เออ
เทคของฟอร์ดทำอะไร
แต่ก็มันคือเมื่อโดนไล่ทับจากลูก
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก เทคของลูกคืออะไร
เอ่อ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก เทคบัต
ไปปิดคลิป น้อยใจแล้วนะ
เทคลูกคืออะไรเทคลูกเอ้เทคฟอร์ดเทคฟอร์ดคืออะไรเทคฟอร์ดเทคฟอร์ดคืออะไร
เทคฟอร์ดเมื่อโดนลูกไล่ทับโชว์มือสองใบได้คอท็อปคอ
แล้วปกติท็อปคอเป็นเกรด3
ท็อปคอแบบออเดอร์
ต่อเป็นรุกคืออะไร
ลุกก็คือยังไม่นั่ง
โอเค คืออะไรคืออะไรรุกคืออะไร
เมื่อถูกบาสเตียนไล่ทับโชว์3-3ใบได้จั่ว
ได้โชว์หนอนได้ไหม
ลองดูไหม
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวคลิปกูติดแล้วบาเตียนคืออะไร
บาสเตียนคือเมื่อมันแจก 2,000 เทคแอคมันเอ้ยเทคคอน
ก็คือแจกเกรด3 2,000
ใช่ใน turn เรา ก็คือเรียเราที่เป็นเกรด3มันจะยืน15หมดเลย แล้วก็เมื่อการนี้โจมตีเทควัน
แล้ว
per turn นะ
ไม่จบการต่อสู้เนาะถ้ามัน
เมื่อใดเจอเกรด3ทิ้งมือหนึ่ง
แล้ว กับลูกบวกหมื่น
แค่นั้นละโง่ดี
ต่อไปคือเกรด3คืออะไร
ก็คือ บาเตียน
เอามา persona ต่อไปคืออะไร
ก็คือ ออเดน
ต่อไปคืออะไรอ๋อ
โอ้โหรีบไป
ออเดนนั่นก็คืออะไรสำหรับออเดน
เด็กออเดน เมื่อเข้าสู่สนามความ2โซน1เลือกการ์ดบนมือของเรา1ใบคอลงมา
จ้า
ถ้าเป็นเกรด3จั่ว2ก็คือไอถึงเนี่ยมันสามารถทำ superior call ได้ตอนเกรด 2ถ้าเปิด
โอ้โห
top เจอมี dam เล่นก็
ก็คือถ้าเปิด
ทำเลย
top เจอตอนเกรด2คือตึง
ตึง
ต่อไปคืออะไร
โอ้โหยังไม่ได้บอกเลยตีบวก
อ๋อ
5,000 แค่นั้น stack ได้
โอเคต่อไปคืออะไร
ต่อไปคือฟอร์ซัส
คืออะไรสับฟอร์ซัส
ก็คือมันซัดฟอร์
อ่ะยังไงเพื่อนไอสัตว์คันหัวเลยกู
ตัวมันติด resist แล้วก็เมื่อการบดีโจมตีฮิตมันได้ทาง counter charge soul charge แค่นั้นแหละไม่มีอะไร
ต่อไปคืออะไร
ต่อไปคือโดราคริสเตน
เทคคือโซบะ2เกรด3บูได้ต่อไปคืออะไร
มึงรีบไปไหนอ่ะ เอ้ยทำไมวันนี้กูใส่มาสีวะเฮียละ
ไม่รู้ เข้าสู่บวกหมื่นต่อไปคืออะไร หมาคืออะไร อะไรอ่ะมึงอ่านเทคก่อน
เมื่อการมาดีโจมตี ความหนึ่งโซหนึ่งถ้าไม่ได้เพอได้จั่วแต่ต้องมีเกรด3ทั้งหมด4ใบก่อน
อ๋อแต่ถ้าได้เผื่อก็คือบวก
ถ้าได้เพอก็
5,000กับบวกคี
ใช่มันเป็นบวก 5,000 บวกคีแทน
แล้วก็แถมว่า stack ได้ด้วยเพราะมันไม่ติด
stack ได้ด้วย
once per turn
ถูกต้องนะ
ต่อไปคืออะไร
ต่อไปคือนี่
คือยังไง
นักธนูหัวดอเมื่อมัน persona ride ใน turn นี้ตัวมัน boost ได้แล้วก็เมื่อเห็นด้านหน้ามันลุกตาม
โอเค
แค่นั้นแหละ
ต่อไปคืออะไร
ออเดอร์2ใบ
ออเดอร์นี่คืออะไร
ออเดอร์นี่คือ ความหนึ่ง soul หนึ่งถ้ามีเกรดสามถ้ามีเกรดสามสองใบมากกว่าได้สองใบหรือมากกว่ามันบวก5,000ถ้ามีเกรดสามสามใบมากกว่าได้จั่วถ้ามีสี่ใบมากกว่าได้ drive van บวกหนึ่งได้
โอ้โหก็คือทำให้ตี3ได้เลยถ้าคนปามา2ใบคือจะได้4ได้
ถูกต้องพ่อไง
โอ้โห
เล่นไงไอ้เหี้ย
ต่อไปคืออะไร
ต่อไปคือ
เกียร์ 3ชิวไม่มีอะไรต่อไปคืออะไร
นี่ โอ้มึงไม่อธิบายเลยคิวยังไง
เรามาปั๊มวิวเพื่อนต่อไปคืออะไร
ปั๊มวิวปั๊มวิวต่อไปคือคิว
พูดไปแล้วต่อ
พูดไปแล้วต่อไป
ไป trigger หรือเปล่าหรือเกณฑ์หนึ่ง
เกรดหนึ่งก่อนได้กูใส่เกรดหนึ่งด้วย
ก็คือใส่ painkiller
ไม่ใส่ PG อย่างเดียวไอ้เหี้ย
โอ้โหถ้าใส่ painkiller ได้ไหม
ปัญญาอ่อนใส่ได้แต่ พอแล้ว
ก็คือ PG ไม่ถึงมือใครไม่รู้เทคก็ไปตายต่อไปคืออะไร
over AP
over นะ text over คือเมื่อมันได้เช็ค rear guard เราได้รับความสามารถ drive check
ใช่แล้วมาเจอความสามารถเพิ่มเติมได้เช็ค
ต่อไปคืออะไร
คีสี่
คีแปดเพื่อน
อ๋อเพิ่มอีกสี่เพื่อน
คีแปด
อ๋อ788
ต่อไปก็ วันต่าง
front shield 20,000เนาะเมื่อคู่แข่งเป็นเกรด3ต่อไปเป็นอะไร
ดอ
คิวสี่
ฮิว 4
อ๋อไม่ใส่ดอก
ไม่ใส่ดอเลยเพราะว่าถ้าใส่ดอมันก็จะ
ทำไมถึงไม่ใส่ดอ
อนาจารเกิน
โอ้โห
โอ้โห
แล้วถ้าใส่ทิกเสถียรได้ไหม
ใส่ได้แต่มึงก็เห็นแล้วแม่งโคตรเปลืองกองไอ้นี่
combo มีไหมหรือไม่มี
ไม่ให้นี่โอ้
โอ้โหนั่นเราจบคลิปเลยดีไหม
กู จบเลยโอ้โหหมักเลยเที่ยว
โอ้ <laughs> นั่นแหละโชว์ combo ความใจให้ประชาชนได้ดูหน่อยดิว่ามันเป็นยังไง
คอมโบหัวดอใช่ไหมเพื่อน
combo หัวรอป่ะ
โอเคงั้นก็จะโชว์คอมโบ
ขอล็อกตัวก่อนนะเกม
เชิญเลยเพื่อน โอ้โห
ไม่เดี๋ยวผมเข้ามา
จะยับ peanut butter อย่างนั้นสินะ นี่ยืนแวนไปเลย กูให้เพอแล้วกันเธอนี้ให้เพอ
สมมติเราเพอ
นี่โชว์แบบโหดร้ายรุนแรงทารุณกรรมยึดเป็ด ใช้เทคคนนี้
อืม
เข้ามาคว่ำ คอมาจั่ว แล้วก็คอมา เข้าโซ
อืม
หมื่น
อืม
ให้คนนี้มาเลยถ้าอยากตีแรงเลยนะแบบตีแรงบ้าปัญญาอ่อนอ่ะ คอมา
โอ้โห คือถ้าเป็นบอร์ดนี่คือ perfect
Perfect แล้วหรือว่าบางคนอาจจะอยากเล่นไอหมาปัญญาอ่อนประเด็นเอามาดิ อยู่ไหนวะ นิ่งอาจจะเอามาใส่แทน สักตัวอาจจะไม่คอตัวนี้อาจจะคอแบบนี้ ไม่ดิ แบบนี้แหละ
แล้วแต่คนชอบ
แบบนี้ละกันเพราะว่าข้างนี้ ถ้าเราไม่มีทรัพยากรเราข้างนี้เปิดลุกขึ้นมาเปิดอีกทีส่วนข้างนี้เราสามารถสลับตัวเล่นได้เพราะว่ามันแรงทั้งคู่อยู่แล้วแต่คนนี้มันจะแรงได้แต่ว่ามันเปลืองทรัพยากร
อืม อืม
มันต้องคว่ำหนึ่งโซหนึ่งถึงจะบวกขี้บวกพาว
อืม
ก็คือถามว่ามันตีแรงเท่านี้ไหมมันตีแรงเท่าแต่ว่ามันเปลืองทรัพยากรตลอด
ก็คือประมาณนี้คือ ยังไงก็ได้ประมาณนี้
ใช่ก็ตีบ้าปัญญาอ่อนเล่นออเดอร์3ได้
บัตเตียนนี่ถึงมันไม่เพอก็ตีแรงอยู่แล้ว
หรือเปล่า
เป็นที่ค่อนข้างจะราวเดอร์พอสมควร เป็นไงสำหรับ Bastion คุณเกมคิดว่าไง
ก็สำหรับผู้ที่เล่นกับแมกโนเลียก็คือรู้สึกว่าเบาชิบหาย ทำไมกูเล่นแล้วกูเบาไอ้เหี้ยแผ่นที่แล้วมันอย่างแรงไงเปรต
ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ sub ให้เราด้วย
เอาเหรอนะ
ก็แรงกว่าพ่อ ติดตามข่าวสาร Vanguard ติดตามที่ไหนเกม
ทางรายการครับ
ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วสำหรับนี้ใครอยากด่าพี่นิวอย่าเยี่ยเกมด่าผมก็ด่าได้คอมเมนต์มา
ด่ากูกูด่ากลับนะ กูเอาช่องปิวเลยเหี้ย
จากลาไงวันนี้
จากลากันยังไง โอ้โหแล้วมึงเอาโอ้ยนิ้วกูนิ้วกู